ผู้ชายที่มีภรรยาอยู่แล้ว แต่วางแผนพูดจาโกหกหลอกลวง มาหลอกผู้หญิงคนอื่นว่ายังโสด เราจะจัดการกับคนแบบนี้ยังไงให้พ้นไปจากชีวิต คนที่หลอกลวงทางใจเป็นอันตรายและเป็นการทำลายความไว้วางใจ และเป็นการทำลายพลังชีวิตของเรา แยกแยะพฤติกรรมโดยดูทั้งจิตใจพฤติกรรม การจัดการอย่างสงบและเด็ดขาด หนึ่ง ทำความเข้าใจกับผู้ชายประเภทนี้ ผู้ชายที่มีภรรยาแล้วแต่อ้างว่ายังโสด มักมีลักษณะอย่างนี้ พฤติกรรมคือปากหวาน เก่งในการสร้างภาพ อวดรวย ปากหวาน ชอบเสแสร้งสร้างภาพว่ารวย มักใช้เสน่ห์เป็นเครื่องมือในการควบคุมคนอื่น เขามักจะปิดบังสถานะที่แท้จริง หรือปิดบังตัวตนที่แท้จริง มักขี้โม้อวดอ้างตัวเองเป็นลูกคนรวย คนพวกนี้จะกลัวเสียผลประโยชน์จากทั้งสองฝ่าย ชอบพูดให้สงสาร เช่น ผมอยู่กับเมียไม่มีความสุขเลย ใช้ความสงสารเป็นทางลัด เก่งในการสร้างภาพและพูดให้คนเชื่อ มักจะพูดแบบนี้ซ้ำบ่อยจนชำนาญ ไม่ต่างจากพวกสแกมเมอร์ คนลักษณะแบบนี้จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยขาดเรื่องความรัก มองความรักเป็นเกมของอำนาจ เป็นการเล่นเกม เป็นการชิงไหวชิงพริบ ความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ มักมองเป็นเรื่องตลก มองทุกอย่างเป็นเกมมากกว่าการเชื่อมโยงทางจิตใจ ผู้หญิงหลายคนมักหลงเชื่อคนแบบนี้ เพราะว่าคนพวกนี้มักจะชอบเข้าหาตอนที่เรากำลังมีจิตใจที่อ่อนแอ กำลังอ่อนแอทางจิตใจเหงาอ้างว้าง เพิ่งเลิกกับแฟน แฟนเพิ่งเสียชีวิต คนพวกนี้จะฉลาดในการใช้จิตวิทยา โดยจะพุ่งเป้าไปที่คนที่กำลังมีสภาพจิตใจอ่อนแอ หรือขาดกำลังใจ มักพูดปลอบโยนเพื่อสร้างภาพ กลยุทธ์ของคนพวกนี้คือการควบคุมจิตใจคน และให้กำลังใจ อย่ารู้สึกผิดนะครับ ที่เคยเชื่อ คนดีๆมักพูดสิ่งดีๆ คนพวกนี้มักจะปากหวานและทำให้คุณรู้สึกดี เป็นเทคนิคเดียวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกสแกมเมอร์ ที่ว่าปากหวาน พูดจาดี เอาใจเก่ง วิธีแก้และหลุดพ้นจากคนพวกนี้คือหนึ่ง ตัดช่องทางพลังงาน หยุดทุกการติดต่อ ไม่ตอบไม่อธิบายไม่บอกลา เฉยๆ หยุดทุกการติดต่อ ไม่ต้องไปทะเลาะกับมัน บล็อกทุกช่องทางทันทีทั้ง โทรแชทโซเชียล ถ้าจำเป็นต้องติดต่อเฉพาะเรื่องงาน ก็ให้พูด ด้วยความชัดเจน พูดสั้น คืนพลังงานให้ตัวเองหลังจากโดนหลอกคนเรามักรู้สึกว่าพลังความสุขถูกดูดออกไป เพราะเจอคนไม่ดีความสุขก็เลยรู้สึกเหมือนถูกดูดออกไป ให้สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดในใจว่าฉันคืนพลังของฉันกลับมา และปล่อยทุกการโกหกออกไปจากชีวิตของฉัน ทำบ่อยๆ สะท้อนใจแทนที่จะโทษใจ อย่ามองว่าตัวเองโง่ ให้คิดเสียว่า ครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้วิธีการมองคนที่พูดดี แต่ทำไม่จริง คนที่เสแสร้งนักพูดปด นี่คือพลังของการเรียนรู้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ให้คิดซะว่าเขาเป็นกระจก เขาเรียกว่าอย่ามองกระจกแค่ด้านเดียว ให้นึกถึงกระจกหกด้าน ถ้าคุณยังรู้สึก ว่าเขาตามตื้อไม่เลิก พยายามคุกคามตามโทรตามตื้อตามไล่ล่าเนี่ย มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ให้บันทึกหลักฐานทั้งหมด ให้ปรึกษาทนายความ และอาจจะต้องแจ้งตำรวจ ปรึกษาเพื่อนและผู้ใหญ่บันทึกหลักฐาน อาจจะมีการปรึกษากับทนาย โดยเฉพาะถ้ามีการข่มขู่ยืมเงินหรือเข้ามาเพื่อบุกรุก คนพวกนี้จะเป็นพวกที่คลุ้มคลั่งควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มองคนอื่นเป็นเหยื่อ มองคนอื่นโง่กว่า พอไม่ได้ดั่งใจก็จะมีอาการคุกคามตามตื้อตามละลานไม่เลิก คนพวกนี้มักจะกลัวการติดคุก เพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งตำรวจเนี่ยหรือว่าการใช้ความเด็ดขาดอ่ะจึงเป็นวิธีที่ดี ผู้ชายที่โกหกเรื่องเมีย เขาไม่ได้กลัวเสียคุณ แต่เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้คุณ ผู้หญิงที่รู้ทันแล้วเดินออกมาคือคนที่ชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ เพราะสิ่งที่คุณเจอมันไม่ใช่ความรัก คุณก็แค่เจอคนจิตใจไม่ดี คุณควรจะ ใช้พลังความดีงามตัดใจจากคนหลอกลวง เป็นพลังเกราะ ปกป้องหัวใจ ผู้ชายที่มีภรรยาอยู่แล้วแต่แกล้งโสด ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะเลิกกับเมีย เขาแค่เบื่อ ผู้ชายแบบนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัว การที่เขานอกใจภรรยาของเขาเพราะว่า เขาอยากจะหนีความเบื่อหน่ายซ้ำซากจำเจ ผู้ชายแบบนี้ไม่ได้มีเจตนาอยากจะหย่าจริง เขาแค่กำลังรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อ ชีวิตคู่เดิมขาดสีสัน อยากหาสีสันให้ชีวิต ความสัมพันธ์กับภรรยาไม่ตื่นเต้นเหมือนช่วงแรก เป็น เป็นความสัมพันธ์กับเมียเนี่ยต้องทำอะไรซ้ำซากน่าเบื่อ รู้สึกว่าตัวเองมีค่าเมื่อได้นอกใจภรรยา อยากแสวงหาความตื่นเต้นนอกบ้าน อยากให้ตัวเองรู้สึกดีว่ายังมีคนต้องการ อยากเป็นที่สนใจ การมีผู้หญิงคนใหม่เป็นการหนีความเบื่อ และ เป็นการที่แบบ ต้องการจะแก้แค้นภรรยาตัวเองอะที่ทำให้ตัวเองเนี่ยขาดความสุข เป็นการหนีความเบื่อ และการขาดตัวตนในบ้าน หรือเมียมีอำนาจมากกว่า เมียฉลาดกว่า เมียมีอำนาจมากกว่า เมียหาเงินได้มากกว่า เมียรวยกว่า เมียมีอำนาจ การศึกษาดีกว่า รวยกว่า หาเงินได้มากกว่า เก่งกว่า มาจากครอบครัวที่ดีกว่า เมียเป็นลูกคนรวย จบปริญญาโท ผู้ชายฐานะยากจน รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าเมีย ก็เลย ลงโทษภรรยาด้วยการนอกใจ เขาแกล้งโสด เพราะกลัวเสียภาพพจน์ เสียผลประโยชน์ อยากได้ทั้งคู่ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง การมีแฟน การคบซ้อนเนี่ย เป็นการ หนีจากความเบื่อหน่าย เพื่อรักษาโอกาสในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ความสนใจความสัมพันธ์ทางกาย สิบแปด บวก การเยียวยาทางใจ คนพวกนี้ชอบบอกว่าอยากหย่า แต่ก็ไม่ยอมหย่า ผมไม่มีความสุขกับเมีย ก็เลยมาอยู่กับเมียน้อย แต่ก็ไม่ยอมหย่ากับเมียหลวง เพราะยังติดเรื่องมรดก การแบ่งผลประโยชน์ เราแค่ทนอยู่ด้วยกันเพื่อลูก เราห่างกันนานแล้วแต่ยังไม่ได้หย่า นี่คือตัวอย่างคำโกหก ผู้ชายลักษณะแบบนี้มักจะพูดแต่เรื่องเดิมๆ พูดซ้ำๆ ให้ความหวัง แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมหย่า พอทะเลาะกับเมียน้อยหนักๆก็กลับไปคืนดีกับเมียหลวงโดยอ้างเพื่อลูกสถานะทางสังคม ยังมีเรื่องการเงินและภาพลักษณ์ สรุปคนพวกนี้ไม่ต้องการจะเสียอะไรต้องการจะมีเมียไว้เป็นหลักและมีคนใหม่ไว้เติมเต็มความรู้สึก คือต้องการที่จะมีทั้งสองคน มีเมียไว้เป็นหลักยึด แต่ก็อยากมีคนใหม่มาเป็นสีสันของชีวิต นี่คือลักษณะความเห็นแก่ตัว คนลักษณะแบบนี้มีอยู่เยอะ อย่าเชื่อคำพูดให้ดูที่การกระทำ อย่าหวังว่าเขาจะเปลี่ยน ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน เมื่อเขาบอกว่าผมไม่มีความสุขกับเมีย ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็คือ เขาเบื่อตัวเองไม่ใช่แค่เบื่อเมีย ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ นั่นก็คือว่าเขาอยากหาสีสันให้ชีวิต ผมกำลังจะหย่า ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่การยื้อเวลาพูดเพื่อให้เมียน้อยอยู่ต่อ ผมรักคุณจริง เขากลัวว่าคุณน่ะ จะทิ้งเขาไป เขารักความรู้สึกที่อยู่กับคุณ แต่ก็ไม่ได้อยากเลิกกับเมียเก่า ถ้าเขากล้าโกหกเมียเพื่อให้ได้คุณวันหนึ่งเขาจะโกหกคุณเพื่อให้ได้คนอื่น อย่ารอให้เขาเลือก คุณควรเลือก และมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในชีวิตหรือเจอคนที่ดีกว่า คุณเลือกได้เสมอว่ายังจะอยู่ในเกมนี้ต่อไหม อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผู้หญิงที่ไปยุ่งกับคนที่มีใบทะเบียนสมรสเนี่ย ก็มีโอกาสเจอเมียหลวงอ่ะ ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ โดยเฉพาะผู้หญิงที่รู้อยู่เต็มอกว่าผู้ชายแต่งงานแล้วมีใบทะเบียนสมรส เมียหลวงก็สามารถฟ้องเรียกเรียกเงินเรียกทองได้ ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่า กฎหมายเนี่ยเปิดโอกาสให้ เมียหลวงเนี่ย ฟ้องเรียกเงินได้ โดยเฉพาะถ้าผู้ชายเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีตัวตนทางสังคมเนี่ยก็สามารถฟ้องเรียกเงินได้เยอะเลยแหละ แต่ถ้า ผู้หญิงโดนหลอก ถูกข่มขืน ถูกข่มขู่ ถูกข่มขืน ถูกแบล็กเมย์ ถูกบังคับ ถูกข่มขืน แล้วก็ถูกแบล็กเมย์ แล้วก็ถูกบังคับเนี่ย ไม่มีความผิด ในทางกลับกันเนี่ย ผู้ชายที่ข่มขืน ถ่ายรูปไปแบล็กเมย์ บังคับให้ผู้หญิงอ่ะมามีสิบแปดบวกด้วยอ่ะ มีสิทธิ์จะติดคุก ในข้อหาข่มขืนและแบล็กเมย์ ถ้าเมียน้อยอ่ะรู้อยู่เต็มอกว่าผู้ชายมีลูกมีเมียแต่งงานแล้วมีใบทะเบียนสมรสมีลูกแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นความผิดร่วมกัน ผู้หญิงก็ฟ้องผู้ชายได้ เมียโนเมียน้อยมีสิทธิ์โดนฟ้องเต็มเต็ม ผู้หญิงสามารถฟ้องหย่าได้ ผู้หญิงผู้เมียหลวงอ่ะสามารถฟ้องเมียน้อยได้ แล้วก็ฟ้องหย่าได้ฟ้องเรียกเงินค่าเสียหายได้อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย เต็มใจ สมรู้ร่วมคิด แต่ถ้าในกรณีที่ผู้หญิงเนี่ยถูกข่มขืน ถูกทำร้ายร่างกายถูกบังคับถูกแบล็กเมย์ ให้มามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่ มีภรรยาแล้วเนี่ย มันเป็นความผิดทางด้านคดีอาญาคนที่ตกเป็นเหยื่อ ก็มีสิทธิ์ฟ้องตำรวจและคนที่ข่มขืนคนที่แบล็กเมย์เนี่ยก็น่าจะติดคุกหลายปีในคดีที่เกี่ยวกับการบังคับขู่เข็นข่มขืนใจ สิ่งที่คุณควรรู้ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยอาจจะถูกดำเนินคดีได้ แม้จะไม่มีบทลงโทษทางอาญาโดยตรงสำหรับบุคคลที่เป็นเมียน้อยหรือคบกับคนมีคู่โดยตรง แต่ว่าสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายค่าทดแทนได้ ในกรณีที่ศาล มีหลักฐานว่าเป็นชู้กันจริงๆแล้วก็เป็นชู้โดยสมยอม ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยต้องมือผิดต้องมีพฤติกรรมที่อยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายอ่ะ แสดงตัวตนออกมาอย่างเปิดเผย คนที่เป็นเมียน้อยและมีพฤติกรรมอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายถือว่าเป็นการแสดงตนอย่างเปิดเผยว่าคบหากันจริงจัง แนะนำพาไปหาเพื่อนพาไปกราบแม่ มีการแชร์ธุรกิจร่วมกันใช้ทรัพย์สินร่วมกันอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่คอนอยู่อ่าอยู่บ้านหลังเดียวกันมีหลักฐานว่าอยู่ด้วยกันอยู่คอนโดที่เดียวกันถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่ด้วยกันใช้ทรัพย์สินร่วมกัน ก็ฟ้องได้การฟ้องร้องก็จะมีอายุความประมาณหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่เมียหลวงเนี่ยเป็นฝ่ายเสียหายหรือเพิ่งรู้ ผู้หญิงที่ไปยุ่งกับผู้ชายที่มีเมียแล้วไม่ได้แปลว่าจะถูกจับอาญาทันทีมันต้องมีความผิดอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น ผู้ชายไปตามจีบแม่ค้าสวยๆแม่ค้าสวยๆอ่ะไม่สนใจ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กันไม่เคยมีอะไรกันเพราะฉะนั้นความผิดไม่เกิดจึงไม่สามารถฟ้องร้องเป็นคดีได้ แต่ถ้าทั้งคู่เนี่ย สมยอมเป็นชู้กัน เมียหลวงก็ฟ้องเรียกค่าทดแทนจากผู้หญิงที่เป็นชู้ได้ โดยต้องมีหลักฐาน มีมีหลักฐานแล้วก็เงื่อนไขครบ ผู้หญิงคนนั้นอาจมีความเสี่ยงที่จะถูกเรียกค่าเสียหายในมูลค่าสูง ก็ได้ ยกเว้นอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่มีเงินเลย ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีเงิน แต่ถ้าตัวเมียน้อยเนี่ยมีอ่ามีตังอ่ะ ถ้าเมียน้อยรวยอ่ะ ก็อาจจะโดนเรียกได้เยอะ ในบางกรณีคนที่เป็นเมียน้อยอ่ะ แต่ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย ไม่มีเงิน จน แล้วก็ไปเป็นเมียน้อยผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้ออกหน้าออกตาแอบแอบคบกัน ไม่ได้ผู้ชายไม่ได้ให้เกียรติ เอาออกหน้าตาอะไรแบบเนี้ย บางทีก็ถือว่าไม่ครบเงื่อนไขในการฟ้องนะ เพราะเหมือนกับว่าไม่ได้แบบเปิดตัวออกหน้าออกตา แต่ในกรณีที่เมียน้อยเนี่ยแสดงตัวตนน่ะ ออกหน้าออกตาออกสื่อเนี่ย ก็จะถูกเรียกค่าเสียหายได้เป็นล้านเหมือนกัน แต่ในกรณีที่ผู้ชายอ่ะเป็นคนต่างชาติ เมียอยู่ต่างประเทศ แล้วผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าผู้ชายอ่ะมีลูกมีเมียแล้วอ่ะ แล้วก็คบหากันอ่ะ แล้วมีหลักฐานยืนยันว่าผู้ชายอ่ะหลอกว่าโสด มีข้อความในแชทไลน์ในแชทว่าเนี่ยโสดโสดโสดเนี่ย ก็เอาผิดไม่ได้ เพราะถือว่าฝ่ายหญิงอ่ะไม่มีความผิด เพราะขาดเจตนา สิทธิในการถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายของภรรยาหลวงเนี่ยจึงต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความสมยอมทั้งสองฝ่ายไม่ใช่การบีบบังคับ และฝ่ายชายก็ต้อง เหมือนกับว่าอ่า ไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นคนที่เป็นชู้อ่ะ หลักกฎหมายที่ใช้จริงในประเทศไทยก็จะเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สิบห้า สองสาม ถ้าชายหรือหญิงใดมีความสัมพันธ์ในฐานะชู้กับคู่สมรสของผู้อื่น คู่สมรสที่เสียหายมีสิทธิฟ้องเรียกค่าทดแทนจากชายหรือหญิงนั้นได้ โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองฝ่ายอ่ะ สมรู้ร่วมคิดกัน โดยที่เมียน้อยก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ชายมีภรรยา แต่สมยอมเป็นชู้กัน โดยฝ่ายหญิงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัวแล้ว ไม่ได้ถูกหลอกให้เชื่อว่าเป็นโสด ถ้าขาดเจตนาก็ฟ้องไม่ได้ ถ้าผู้หญิงเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าถูกหลอกให้เชื่อว่าโสด ก็ไม่มีความผิด ไม่มีสิทธิ์ในการเรียกค่าทดแทน เพราะขาดเจตนาร่วม เพราะไม่รู้เห็นถูกหลอกเหมือนกัน ตัวอย่างการพิจารณาคดีแนวนี้ก็คือถ้าเป็นชู้โดยเจตนา แล้วก็ทางภรรยาหลวงเนี่ยมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ หรือฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนได้ ถ้าสามีเนี่ย แบ่งเงินทองมรดกให้กับเมียน้อยมาก คนที่มีใบทะเบียนสมรสหรือเมียหลวงเนี่ยสามารถฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนได้ เพราะสามีเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับเมียหลวง แล้วใบทะเบียนสมรสเนี่ยหมายความว่าทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง หรือสิทธิ์ครึ่งหนึ่งในธุรกิจเป็นของเมียหลวงคนเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ ลูกเมียน้อย ก็ไม่มีสิทธิ์ ภรรยาหลวงมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเมียน้อยได้ แต่มันต้องครบองค์ประกอบ คือต้องเป็นชู้โดยเจตนา และผู้ชายเนี่ยต้องอยู่กินกันเปิดเผย ให้สังคมรับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อยแบบเปิดเผย ถ้าผู้หญิงอ่ะโดนหลอก ถูกหลอกว่าโสด ภรรยาหลวงก็ฟ้องไม่ได้ เพราะถือว่าไม่มีเจตนา ถ้าผู้หญิงสงสัย แต่ไม่ได้ตรวจสอบ ก็อาจจะต้องให้ศาลพิจารณาว่ารู้หรือไม่รู้ ถ้าผู้หญิงอ่ะรู้ชัดเจนว่าผู้ชายมีลูกมีเมียแล้ว แต่ก็ยังคบต่อ สามารถฟ้องได้แน่นอนและต้องจ่ายค่าทดแทน ถ้าผู้หญิงถูกบังคับ ถูกข่มขืน ถูกแบล็กเมล์ ไม่มีความผิดแน่นอนและสามารถฟ้องเอาเรื่องผู้ชายให้ถึงที่สุด สามารถฟ้องเป็นคดีอาญาได้ ถ้าผู้หญิงถูกหลอกเนี่ยต้องเก็บหลักฐาน แชทที่เขาพูดว่าตัวเองโสด รวบรวมหลักฐานทั้งหมด เช่น แชทที่ผู้ชายคนนี้พูดว่าผมโสด ผมโสด หลักฐานที่คุยกัน ข้อเท็จจริงหลายๆอย่าง บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ อย่าติดต่อกับผู้ชายอีก หรือเปิดโอกาสให้ผู้ชายเข้ามาพูด เพราะว่าพวกนี้บางทีอาจจะสร้างหลักฐานเท็จก็ได้ ผู้ชายอาจจะหลอกว่าโสด แต่พอได้กันแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเอาเรื่องนี้มาอ้างข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมคบกับเขาต่อ ถ้าไม่ยอมให้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย จะให้เมียหลวงเนี่ยฟ้องข้อหาเป็นชู้ ถ้าผู้หญิงไม่รู้และถูกหลอกจริงๆอ่ะยังไงมันก็ไม่ผิด แล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับหลักฐานปลอมด้วย เมียหลวงอ่ะสามารถฟ้องได้ภายใต้เงื่อนไข สามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนได้ หรือฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนได้ ถ้าสามีตัวเองเนี่ยมอบทรัพย์สินให้เมียน้อยเนี่ย ก็ฟ้องเรียกเงิน สมรสเนี่ยได้หมด เพราะถือว่าเป็นสินมรดก ผู้ชายที่โกหกและละเมิดสัญญาพันธสัญญาในการสมรสเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินที่ผู้ชายยกให้เมียน้อยเนี่ยทางเมียหลวงก็สามารถฟ้องเรียกคืนทั้งหมดได้ แต่ศาลต้องพิสูจน์หลักฐานหลายอย่างว่าถูกหลอกจริงหรือยังไง สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ